สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอยู่ในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็รีวิวเจ้าชุด Fierce Deity ชุดนี้กันนะครับ ชุดที่เหล่ท่อหล่อเท่โคตรๆนะสำหรับ Fierce Deity นะครับ แต่บอกเลยว่าการอัปเกรดชุดนี้มันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรในการอัปเกรดบ้างสำหรับเจ้าชุด Fierce Deity นะครับผม สำหรับวัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับที่ใช้ในการอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity เนี่ยตั้งแต่ 1 ดาวไปจนถึง 3 ดาวนะครับจะมาจากศัตรูที่เรียกว่าตัวนี้ นี่Hinox นะครับผมซึ่งมันจะเป็นยักษ์ใหญ่ตาเดียวนะครับเป็น monster ที่เป็น mini boss นะครับโดยเราจะใช้ Hinox Gut นะครับ Hinox Toenail แล้วก็ Hinox Tooth อันนี้ นะครับ3อย่างที่ได้มาจากเจ้าตัว Hinox นะครับในการอัปเกรด ชุด Fierce Deity จาก 1 ดาวขึ้น 3 ดาวเนาะวิธีการล่าไม่ยากครับโดยปกติเนี่ย Hinox เนี่ยพื้นที่รอบๆเราจะสามารถปีนขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ นะครับให้เราแบบว่าล่อมา ปลุกให้ตื่น ล่อมาครับแล้วก็ เราใช้พื้นที่ต่างระดับตรงนี้เนี่ยแหละในการที่จะ ใช้ Bullet Time นะครับแล้วยิงเข้าไปที่ดวงตามันแบบนี้ นี่ แค่นี้เองครับ ก็คือใช้พื้นที่ต่างระดับให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ Hinox อันนี้ไม่ยากมากถ้าเกิดใครมั่นใจในการเล็งตัวเองเนี่ยก็ยืนอยู่บนพื้นแล้วก็เล็งได้เลยนะครับสำหรับ Hinox เนาะ ซึ่งเจ้า Hinox เนี่ยมันจะเกิดทั่วทั้งภูมิภาคไฮรูเลยนะครับรวมไปถึงใน Depths ด้วยซึ่งใน Depths เนี่ยผมไม่ได้ mark ไว้นะครับผม mark ให้บน surface ละกันนะครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูง่ายๆเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโล่งนะครับบริเวณที่ Hinox อยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกซากโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่แบบ ที่มีพื้นที่ให้เราสู้กับมันได้ในระดับหนึ่งเนาะส่วนจุดที่ล่าง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือ Red Hinox ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง นี่บริเวณคาร์ล็อกบิดนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับจุด mark หัวกะโหลกบนแผนที่นะครับโซนล่างก็จะเยอะนิดนึงเนาะ ก็ลองล่าดูนะสำหรับ Hinox นะครับอันนี้ล่าไม่ยาก นะครับผม สำหรับวัตถุดิบชิ้นต่อไปนะครับทั้งเซตเลยนะครับที่จะใช้ในการอัพเจ้าชุด Fierce Deity เนี่ยตั้งแต่1ดาวยัน4ดาวเลยจะได้จากตัวนี้ครับ นี่มังกรนะครับซึ่งมันไม่ได้จะมีมังกรตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันยังมีมังกรอีก2ธาตุเนาะซึ่งเราต้องใช้วัตถุดิบจากมังกรทั้ง3ธาตุนะครับ มังกรไฟมังกรสายฟ้ามังกรน้ำแข็งนะครับอันนี้ผมทำคลิปในการตามล่าวัตถุดิบมังกรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะต้องใช้ ตั้งแต่เขานะครับนี่เขา นะครับ มาที่เกล็ดนะครับ กรงเล็บนะครับผมแล้วก็เขี้ยวนะครับของเจ้ามังกรทั้ง3ธาตุเนาะในการอัพชุด Fierce Deity นะครับตั้งแต่1ดาวถึง4ดาวนะครับอันนี้บอกได้เลยว่ามันจะใช้เวลานานมากๆสำหรับใครที่อยากจะอัพชุด Fierce Deity เนาะ เพราะว่าเราต้องล่าวัตถุดิบทั้งหมดของมังกรนะครับ เพื่อเอามาอัพเจ้าชุดนี้ นะ สำหรับวัตถุดิบชิ้นต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นชิ้นที่น่าจะได้ยากที่สุดละในการอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ Lynel Gut นะครับ ซึ่ง Lynel Gut เนี่ยจะ drop จากตัวที่เป็นสิงโตครึ่งม้านะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Lynel นี่เองนะครับ ซึ่ง Lynel เนี่ยมันก็จะมีสีหลากหลายเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็น Silver Lynel นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ ยากที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดในเกมแล้วแหละ ผมว่านะ จากเท่าที่ลองเล่นมานะครับ ซึ่งวิธีการล่า Lynel เนี่ยมันก็มีหลายวิธีเนาะ ผมแนะนำว่า ให้เพื่อนๆล่า Lynel บน surface นะครับนี่ ซึ่งเจ้า Lynel บน surface เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปรากฏตัวอยู่รอบๆบริเวณพื้นที่ไฮรูนแบบเยอะมากๆนะครับเนี่ยประมาณนี้นี่ จุดหัวกะโหลกนี้นะครับเป็นจุดที่ Lynel เกิดนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีหลากสีเนาะว่าจะเกิดสีไหนจะเป็นสี silver ไหมสีขาวหรือว่า white mane Lynel หรือว่า blue mane Lynel อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถลองหากันดูได้ ส่วนจุดที่ Lynel เนี่ยง่ายที่สุดผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้ครับ บริเวณ West Hyrule Plain นะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็น Lynel สีแดง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่อ่อนที่สุดใน Lynel แล้ว นะครับผมสำหรับคนที่แบบอัปเกรดเกราะในระดับหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะล่าเจ้าตัวนี้ได้ไม่ยาก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการล่า Lynel ตามที่ผมจะแนะนำเพื่อนกันนะครับ วิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือเราใช้โล่นะครับฟิวกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า wing นะครับ เราจะได้โล่ลักษณะนี้มานะครับ ซึ่งเจ้าโล่ลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือเมื่อเรากดตั้งโล่แบบนี้นะครับ กดกระโดดแล้วกด Shield Surf มันจะลอยสูงกว่าปกติ ทำให้เราสามารถเข้าสู่โหมด Bullet Time อย่างนี้ได้ นี่ Slow Motion นะครับ ซึ่งเจ้าโหมดนี้เนี่ยจะทำให้เราเล็งหน้า Lynel ได้ง่ายขึ้น นะครับ ต่อไปนะครับดาบนะครับ เราจะใช้ไม้เกาหลัง Lynel นะครับ ก็คือจะใช้ดาบ Royal Guard Claymore นะครับฟิวกับอะไรก็ได้ที่ทำให้เราโจมตีแรงที่สุดแล้วก็ให้ทำดาบที่แบบว่า เราโจมตีใส่พื้นครั้งเดียวแตก ซึ่งวิธีการทำดาบแบบนี้นะครับ ผมอธิบายไว้ใน การใช้บน Weapon Proficiency แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็วิธีการล่า Lynel ทั้งหมดนะครับ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง แก้ไขนิดนึงนะสำหรับคลิปนะครับ เพราะว่าดาบเนี่ยผมทำผิดไปเนาะ ในคลิป เอาเป็นว่าช่างมันนะครับอ่ะเอาเมื่อเราได้ดาบแล้วเราได้โล่แล้วนะครับ ก็ธนูนะครับ ธนูถ้าให้ดีเนี่ยก็ยิง 3 ดอกก็ดีนะครับ แบบนี้ นะครับ หรือว่าจะใช้ธนูยิงดอกเดียวก็ได้ จะต้องเล็งนิดนึงนะครับ แนะนำคือ ให้ปิดเจ้าไอ้นี่ด้วยนะครับ Aim with Motion Control นะครับ ซึ่งนี้มันจะเป็น gyro มันจะทำให้เราเล็งยากขึ้น อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความถนัด เนาะผมไม่ว่ากันว่าใครจะใช้แบบไหนหรือยังไงนะครับ อยู่ที่ความถนัดของคนล้วนๆเมื่อเราเตรียมของพร้อมแล้วนะครับ บน surface อย่างที่ผมบอกนะว่ามันจะมีวัตถุที่ช่วยให้เรา ทำเข้าสู่โหมด slow motion ได้ง่ายขึ้นเนาะก็ มันเริ่มสังเกตเห็นเราแล้วทุกคน ผมลงหลังมาเลยได้ไหม เรียบร้อย อ่ะ เมื่อตีไปแล้วรอบหนึ่ง อึ๊บ พยายามยิงให้ติดสตันนะครับ ถ้าเกิดมันตั้งเป้าอย่างนี้มาเราจะเล็งได้ง่ายขึ้น นี่แบบนี้เห็นไหม แล้วก็ตี โบ๊ะเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดดาบเราดีพอนะครับเราก็สามารถจัดการมันได้อย่างรวดเร็วเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าใครเนี่ยอาวุธพลังโจมตียังไม่สูงอาจจะต้องใช้วนวิธีนี้เยอะหน่อยนะครับสำหรับคนที่ล่าบนพื้นผิวเนี่ย ก็ ใช้เจ้าสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับในการกระโดดเข้าสู่โหมด slow motion แล้วกัน นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ปีกกล้าขาแข็งแล้วนะครับล่าเจ้า Lynel บน surface แบบว่าเอ้ยแม่งตับไม่ตกสักทีอะไรอย่างเงี้ย มีความท้าทายครับก็คือ Floating Coliseum ตรงนี้ครับ เจ้าตรงนี้เนี่ยจะมี Lynel เกิด 5 ตัวเนาะก็ลงไปล่ากันได้นะครับสำหรับวิธีการล่าเจ้า Lynel นะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้กันทุกคนเนาะโอเค โดยที่การอัปเกรดชุด Fierce Deity นะครับอันนี้จะพิเศษกว่าชุดอื่นๆนิดนึงตรงที่มันใช้ของไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละชิ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าของไม่เหมือนกันในที่นี้เนี่ยมันคือชื่อไม่เหมือนกันเฉยๆนะแต่รูปลักษณ์ของของเนี่ยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นหมวกเนี่ยหน้ากาก Fierce Deity Mask เนี่ยจะใช้ Hinox Toenail นะครับ แล้วก็เป็น Dinlal Scale ส่วนเสื้อเนี่ยจะไม่ใช่ Dinlal Scale แล้วแต่จะเป็น Naydra Scale แทนนะครับแล้วก็กางเกงเนี่ยก็จะเป็น Farosh Scale แทน เนาะซึ่งวัตถุดิบที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันคือวัตถุดิบของมังกรที่เราหามาได้นั่นเองนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับการที่เราจะอัพชุด Fierce Deity นะครับจาก0ดาวขึ้น1ดาวนะครับเราจะใช้ Hinox Toenail 15 ชิ้นนะครับ Dinlal Scale 1 ชิ้น Naydra Scale 1 ชิ้นแล้วก็ Farosh Scale 1 ชิ้นนะครับบวกกับเงินอีก30 รูปีครับผม ต่อไปนะครับในการอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity เนี่ยจาก1ดาวขึ้น2ดาวนะครับเราจะใช้ Hinox Tooth 15 ชิ้นนะครับ Dinlal Claw 1 ชิ้นนะครับ Naydra Claw 1 ชิ้นแล้วก็ Farosh Claw อีก1ชิ้นนะครับผม ต่อไปนะครับในการอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity นะครับจาก2ดาวขึ้น3ดาวนะครับจะใช้ Hinox Gut 6 ชิ้นนะครับ Shard of Dinlal Fang 1 ชิ้น Shard of Naydra Fang 1 ชิ้นและก็ Shard of Farosh Fang อีก 1 ชิ้นนะครับบวกกับเงินอีก600 รูปีเนาะและสุดท้ายนะครับในการอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity เนี่ยขึ้นไปจน4ดาวนะครับจะใช้ Lynel Gut 6 ชิ้นนะครับ Dinlal Horn 1 ชิ้น Naydra Horn 1 ชิ้นแล้วก็ Farosh Horn อีก 1 ชิ้นนะครับบวกกับเงินอีก 1,500 รูปีครับผม ซึ่งเจ้าชุด Fierce Deity นะครับ ชุดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆในการเล่นนะครับผม นั่นก็คือชุดนี้จะเพิ่ม Attack Up นะครับ 1 ขั้นต่อชิ้นนะครับ เมื่อเราใส่หมวกจะเพิ่ม Attack Up 1 ขั้น ใส่เสื้อเพิ่มอีก 1 ขั้น ใส่กางเกงเพิ่มอีก 1 ขั้นนะครับ จะเพิ่ม Attack Up ทั้งหมด 3 ขั้นเมื่อเราใส่ครบเซตเนาะ นั่นหมายความว่าจะทำให้พลังโจมตีของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า นะครับ เช่นถ้าเกิดผมมีดาบที่พลังโจมตี100นะครับ ผมจะโจมตีออกไป 150 นะครับผมสำหรับเจ้าชุด Fierce Deity เนาะ และเมื่อเราอัปเกรดเจ้าชุด Fierce Deity นะครับ 2 ดาวขึ้นไปนะครับทั้งเซตนะครับ แล้วใส่เข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถ Charge Attack Stamina Up มา ซึ่งเจ้าความสามารถนี้เนี่ย มันจะทำให้เราลดการใช้ Stamina ลงนะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดเราชาร์จเนี่ย โจมตีค้างไว้ครบ 3 ขั้นเนี่ย มันจะใช้ Stamina ประมาณ 1 หลอดเต็มๆนะครับสำหรับ 3 ขั้น เนาะ แต่อันนี้เนี่ยเมื่อเราใส่ Charge Attack Stamina Up เข้ามาเนี่ย มันจะใช้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น นะครับผม นั่นหมายความว่ามันจะสามารถทำให้เราใช้ Charge Attack ประเภทดาบ 2 มือที่มันหมุนเนี่ย ได้นานขึ้นนั่นเอง นี่เห็นไหม หมุนเป็นเบเบดเลย นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์ในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับเจ้าชุด Fierce Deity นะครับ <coughs> แต่หลักๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ใช้งานเจ้าชุดนี้เนี่ย ประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยก็คือ การเพิ่มพลังโจมตีนั่นแหละนะครับ หรือว่า Attack Up นั่นเอง นะครับผม ก็สำหรับเจ้าชุด Fierce Deity นะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามันเป็นชุดที่ผมแทบจะใช้เป็นหลักเลยนะครับในการเล่นเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับเพราะว่าชุดมันสวย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่ม Attack Up ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจัดได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ใส่ 3 ชิ้นเพิ่ม Attack 3 ขั้นโจมตีแรงขึ้น 50% นะครับ แล้วก็แนะนำว่าใครใช้ชุดนี้เนี่ยก็อัปเกรดมันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะผมว่าเพื่อนๆน่าจะหาวัตถุดิบมาทำได้ไม่ยากหรอกสำหรับการอัปเกรดนะ แต่อาจจะต้องเสียเวลาในการไปล่าชิ้นส่วนมังกรนิดนึงนะครับสำหรับชุดนี้เนาะถ้าเกิดอัปเกรดเต็มเนี่ยเราจะใช้ชุดนี้ได้อย่างสบายใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะถึกแบบมากๆนะครับโดนตีเบาลงแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันสวย ใส่ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับเจ้าชุด Fierce Deity เนาะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย